สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เสียงจากยายโรสรสสุคนธ์ค่ะนะคะ ถึงร่างกายนะคะ จะร่วงจะไม่ไหวยังไงคะแต่น้ำเสียงนะคะ ก็ยังชัดเจนเหมือนเดิมค่ะ ต้องบอกว่าเวลาพักผ่อนไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ช่วงที่ลาไปปฏิบัติธรรมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรู้อีกคลิปนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ใช้ทุกอย่างนะคะ มาแบ่งปันนะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะยายโรสได้นะคะลานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไปสะสมบุญไปเพื่อนะคะ เสริมหนุนบุญนะคะ บุญใหม่เนาะบุญเก่าของเรามันมีวันหมดนะคะ และเราทำยังไงนะคะว่าช่วงที่เราหยุดงานช่วงที่เราพักช่วงที่เราหยุดงานทำยังไงคะให้งานของเราให้เหรียญของเรานะคะ ขยับนะคะ ทุกคนสังเกตไหมคะ ถึงแม้ว่ายายโรสนะคะจะหยุดไปปฏิบัติธรรมนะคะ แต่ยายโรสไม่เคยลืมที่จะส่งงาน ในการปฏิบัติธรรมในการที่เราสะสมบุญนะคะ เขามีช่วงให้เราพักเบรกถูกต้องไหมคะ ก็คือช่วงที่พักเบรกจะเป็นเวลาน้อยนิดยายโรสก็ไปถ่ายนะคะ เราถ่ายแบบสำรวม เราถ่ายแบบให้ไม่น่าเกลียดนะคะ แล้วก็ได้ภาพนะคะ ได้วิดีโอมานะคะ แล้วก็เอามาลงนะคะ ส่งงาน AI ส่งงานพี่มาร์คนะคะ แค่นี้เองนะคะยายโรสจะมาทำให้เห็นนะคะ จะมาบอกเพื่อนๆว่านะคะ เหรียญนะคะขยับนะคะทุกๆนะคะ โพสต์ที่ยายโรสลงไว้ในช่วงที่ยายโรสไม่อยู่ ในช่วงที่ยายโรสหยุดนะคะ แม้ว่าถึงยายโรสจะไม่มีการโต้ตอบนะคะของเพื่อนๆเลยนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเราได้สร้างตัวตนไว้แล้วในระดับหนึ่งนั่นเองค่ะ และเพื่อนๆนะคะก็เข้ามาทักทายเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาสาธุนะคะ แต่ถ้ายายโรสไม่ลงโพสต์ยายโรสไม่ลง คลิปเลยนะคะ เพื่อนๆก็ไม่รู้จะมาตอบอะไร เพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามานะคะ หน้าบ้านยายโรสได้ยังไงถูกต้องไหมคะ แต่ละโพสต์ของยายโรสในแต่ละวัน ถ้ายายโรสลงนะคะ เช้าเย็นนะคะ เช้ากลางวันเย็น 3 โพสต์นะคะ แต่ละโพสต์นะคะมีนะคะเซนทุกอันนะคะ จะมี 6 เซน 5 เซน 10 เซน 10 กว่าเซน มีทุกโพสต์เลย และในช่วงที่ยายโรสไม่อยู่ 3-4 วันก็เก็บสะสมนะคะ เหรียญเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ เหมือนที่ยายโรสนะคะทำงานเหมือนที่ยายโรสนะคะ ยังอยู่กับเพื่อนๆ ยังอยู่หน้าบ้านอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นยายโรสอยากจะให้นะคะทุกๆคนนะคะ ยายโรสมาแบ่งปันวันนี้นะ ถึงแม้ยายโรสจะหยุดงาน ถึงแม้ว่ายายโรสจะหยุดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราไม่ลืมที่จะหยุดส่งงานนะคะยายโรสส่งทุกช่องเลยแม้กระทั่งบ้านดำต่อๆยายโรสก็ส่งนะคะ เพื่อว่าไม่ให้หน้าบ้านไม่ให้บ้านของเรามืดตื้อๆไม่ให้บ้านของเรานะคะ เงียบสงัดนะคะ เวลาคนที่เขาเข้ามาดูนั่นเองค่ะเพื่อนๆคะและสิ่งที่ยายโรสพูดในคลิปนี้ สิ่งที่ยายโรสบอกในคลิปนี้ คลิปความรู้คือ 1นะแม้คุณจะหยุดงาน คุณก็ห้ามลืมที่จะส่งงาน แม้คุณจะหยุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณห้ามลืมลงโพสต์นะคะ เช้ากลางวันเย็น 3 โพสต์แค่นี้นะคะ คุณก็เหรียญขยับแล้วค่ะ ขึ้นเป็นหลักเซนต์ได้มากได้น้อย เราก็ได้ส่งงานขึ้นมากขึ้นน้อยสะสมไปเรื่อยๆค่ะ สร้างตัวตนไม่หยุดนั่นเองค่ะเพื่อนๆคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ เห็นไหมพูดแป๊บเดียวจะ 4 นาทีแล้ว ยายโรสพูดแบบไม่ได้หายใจเลย ใครบอกว่าคลิปยาวพูดยากคะ วันนี้ยายโรสบอกได้เลยนะคะ ไม่ว่านะคะ เราจะสตาร์ทกดปุ่มปุ๊บนะ ยายโรสพูดไม่มีหยุดเลย และทุกอย่างที่การพูดมีสาระและมีความรู้ค่ะเพื่อนๆคะ และนี่ก็เกือบ 4 นาทีแล้วนะคะ ต้องบอกว่าคลิปนี้นะคะ ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์เป็นกำลังใจให้กับยายโรสนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์นิดนึง ฝากแชร์ไปนิดนึงกับเพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กับยายโรสนะคะ คลิปความรู้แน่นๆนะคะ รอสักครู่นะ ร่างกายยังไม่ฟื้นดีเท่าไหร่ค่ะ ต้องบอกว่านอนวันละ 2-3 ชั่วโมงแค่นั้นเอง และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ FC ทุกท่านรักนะคะ